สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับมิวก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำบอกต่อเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามิวใช้แล้วเห็นผลดีมากๆนะครับ นี่เลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่มีชื่อว่า Klar Body Lotion นั่นเองนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายนั่นเองนะครับ ที่มิวบอกเลยว่าใช้แล้วนะครับประทับใจสุดๆ เพราะว่าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าแค่เปิดมานะครับ คือกลิ่นแบบหอมมากนะครับ กลิ่นหอมแบบติดทนนานมากๆนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญนะครับนอกจาก โอ้โฮ กลิ่นที่หอมมากๆแล้ว เขายังจะมีส่วนผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Vitamin C นะครับ Vitamin E นะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการอ่าปรับสภาพผิวนะครับ ให้ผิวดูนุ่มชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของความดึงดูดนะครับ สว่างกระจ่างใสด้วยนะครับ มอยซ์เจอไรเซอร์ก็มีนะครับในส่วนผสมนะครับ พวก Alpha Arbutin อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ทาโลชั่นนะครับบำรุง นอกจากนี้นะครับมิวใช้แล้วก็ประทับใจมากๆ กลิ่นหอมนี่ไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยนะครับ แค่ตัวนี้นะครับได้ทั้งความหอมได้ทั้งการบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ผลิตภัณฑ์ Klar Body Lotion ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับ
ใครที่สนใจนะครับ ราคาเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในราคาเปิดตัวของเขานะครับ เหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าซื้อ สอง ชิ้นนะครับ ในราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห ถูกมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ แถมฟรีนะครับ ในส่วนของเซรั่ม whitening สกัดเข้มข้น สิบ เท่านะครับ หนึ่ง ขวดด้วยกันนะครับ บอกเลยว่ามีบริการนะครับในส่วนของ เอ่อทั้งปลายทางแล้วก็โอนจ่ายนะครับ ที่สำคัญไม่เสียค่าส่งด้วยนะครับ รีบๆไปจับจองกันนะครับ เดี๋ยวมิวจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆครับ รีบไปจับจองกันนะครับ